วันเกิดปีนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทำบุญกรวดน้ำเชิญชวนบรรดา FC ร่วมทำบุญฉลองวันเกิดสุดอบอุ่น มีพี่ๆในวงการมาหาเยอะมาก พร้อมกับจัดชุดใหญ่เลี้ยงโรงทานทำบุญกรวดน้ำเนื่องในวันเกิดอายุครบ ยี่สิบห้า ปี โดยที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็จะสร้างพระพุทธรูป ซึ่งบุญนี้ก็อยากจะให้แฟนคลับนั้นมาร่วมด้วยอย่างแน่นอน เท่านั้นยังไม่พอวันเกิดทั้งทีผู้ใหญ่บ้านก็จัดเต็ม มีการไลฟ์สดใน Facebook พร้อมกับเขียนแคปชั่นสั้นๆทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรวันเกิด โดยเป็นการลงภาพไปร่วมทำบุญกับหมู่บ้าน ที่ทำโรงทานด้วยการเลี้ยงแบบจัดหนักจัดเต็ม ตั้งเตาบาร์บีคิวให้กับชาวบ้าน พร้อมกระแจกขวัญถุงคนละ หนึ่งร้อย บาท มีป้าป้าอาอาเข้ามาร่วมร้องเพลง Happy Birthday เรียกได้ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นที่รักของคนในหมู่บ้านจริงๆ จนได้รับคำเสียงชื่นชมจากแฟนๆ ที่ต่างเข้ามาอวยพรอนุโมทนาบุญใหญ่ แถมงานปาร์ตี้วันเกิดก็จัดหนักจัดเต็ม ยิ่งใหญ่อลังการ โดยภายในงานก็ยังมีคนในแวดวงการเดียวกัน แถมวันเกิดปีนี้ก็ยังเสียน้ำตาอีกด้วย เพราะว่ามีการเปิดวิดีโอของลูกๆ น้องนาริตะน้องโตเกียวที่ไม่ได้มาร่วมงาน พร้อมทั้งมีการพิมพ์แคปชั่นสั้นๆ วันเกิดปีละครั้งก็อยากให้ลูกทั้งสองได้มาอยู่ในโมเมนต์พิเศษ จนเมื่อเปิดวิดีโอขึ้นก็ทำเอาพ่อร้องไห้กลางงานปาร์ตี้วันเกิดบอกคิดถึงลูกๆ แถมน้องสาวคนสวยก็ยังได้แชร์เซอร์ไพรส์ให้กับพี่ชายคนสนิทจองร้านโอมากาเสะเพื่อเลี้ยงวันเกิดให้กับบิ๊ก แน่นอนว่าเธอไม่ได้มามือเปล่า เพราะว่านำของขวัญวันเกิดสุดหรูเป็นนาฬิกาโรเล็กราคาแสนแพง งานนี้ก็ทำเอาพี่ชายถึงกับอึ้งเพราะไม่คิดว่าน้องสาวจะซื้อนาฬิกาเรือนนี้ให้ และก็ยังให้เหตุผลที่น่ารักมากๆ ที่ซื้อให้เพราะรู้มาว่าพี่ชายไปดูนาฬิกามาแล้วหลายครั้ง และก็อยากจะดูแลเพื่อเป็นการตอบแทนพี่เขาบ้าง เพราะว่าเห็นพี่เขาเหนื่อยมาทั้งปีแล้ว จึงเกิดเป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักทำเอาบิ๊กนั้นถึงกับไปไม่เป็น เพราะว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นเรือนแรกที่มีมูลค่าแพงแสนแพง และจะเป็นเรือนที่มั่งคั่งมงคลอีกด้วย แถมวันเกิดปีนี้ของผู้ใหญ่บ้านก็ยังได้รับของขวัญมากมายจาก FC รวมถึงยังได้รับคำอวยพรจากพี่ๆดาราหลายคนที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผู้ใหญ่บ้านถึงกลายเป็นขวัญใจมหาชนได้ขนาดนี้ ที่ช่วงนี้บอกได้เลยว่าอยู่ในขาขึ้นแบบสุดๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เรียกได้ว่าเป็นที่รักของแฟนๆไม่เกินจริง ที่ชื่นชมในความขยันและก็ยังใจบุญมาก เพราะกว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆ ต้องฝ่าฟันบททดสอบอะไรหลายอย่าง ที่มักจะมีคอนเทนต์เบื้องหลังการทำงาน รวมไปถึงการแสดงคอนเสิร์ตไลฟ์สไตล์ รวมถึงภาพบรรยากาศความน่ารักอบอุ่นของสมาชิกครอบครัว มาฝากให้แฟนคลับได้รับชมกันอยู่บ่อยๆ และตอนนี้บอกได้เลยว่าโสดแล้วชีวิตดีปังมากเลยจริงๆ มีทั้งงานรีวิว งานพรีเซนเตอร์แบรนด์ดังระดับท็อปพร้อมปาดหน้า ซึ่งหากใครที่ติดตามชมคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็ตาม คอยตามไลค์ตามแชร์ ติดตามบิ๊กมาตั้งแต่ตำส้มตำเก็บเห็ดอยู่ที่ฟินแลนด์ทำให้ FC นั้นก็ต่างชื่นชมที่บิ๊กพาชีวิตตัวเองมาไกลได้ขนาดนี้รวมถึงได้ดี จากเด็กเก็บเห็ดในป่าวันนั้น สู่นายห้างร้อยล้านในวันนี้